เนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมครับผมพระโตะมาที่เยาวราชครับ พื้นที่ที่มีทั้งคนจีน คนไทยเชื้อสายจีนอยู่กันเยอะทำมาหากินกันเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่า สิบเก้า กุมภาพันธ์อีก สอง วันจะเป็นวันตรุษจีนแล้ว แต่ว่าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นวันจ่ายครับ เราจะออกมาจับจ่ายซื้อของหมูเห็ดเป็ดไก่เพื่อเตรียมไหว้กัน แน่นอนแหละครับ เป็นคนจีนรุ่นใหม่ คนไทยเชื้อสายจีนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้ แต่ก็รู้อยู่นะครับว่าต้องซื้ออะไรบ้าง แต่ปัญหาคือเลือกยังไง ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญ ฟังชื่อแล้วรู้เลยว่าเชี่ยวชาญแน่ๆเขาเป็นมาดามครับ เอ๊ะแล้วมาดามเกี่ยวกับจีนได้ยังไง เดี๋ยวไปเจอเขากันดีกว่าครับ นี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว เห็นหลังเห็นสีผมรู้เลย มาดามคนนี้รู้เรื่องจีนแน่ๆ เพราะเธอคือมาดามตวงฟู้ดเวิร์กสวัสดีครับมาดาม
สวัสดีค่ะ แหม เสียงคุ้นๆ น้องพัตโตะนั่นเอง
อาหมวย ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องมาเดินซื้อของหน่อยเนาะจะตรุษจีนจะไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไหว้เจ้าเทพเจ้าต่างๆ
ครับ ใช่ไหม เอ อ
เนี่ย แหล่งที่เหมาะที่สุดเนี่ยคือเยาวราชเขามีครบทุกอย่าง
เออ เทศกาลตรุษจีนหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนี่มีมานานแล้วครับ สี่พัน กว่าปีครับ เพราะว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ชาวจีนเขาก็เลยให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้มากๆ นอกจากจะมีการเฉลิมฉลองแล้วนะครับ อีกหนึ่งธรรมเนียมสำคัญที่ชาวจีนจะทำเป็นประจำก่อนเข้าสู่วันตรุษจีนก็คือ การไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยจะต้องเตรียมของไหว้ต่างๆ ทั้งผลไม้ อาหารคาวขนมหวานอย่างละสามหรือห้าชนิดตามแต่กำลังทรัพย์ของครอบครัวนั้นๆนะครับ โดยเขาจะจัดเรียงตามลำดับความสำคัญตามชนิดของอาหารและคำพ้องเสียงในภาษาจีนอันเป็นมงคลครับ
ขาดไม่ได้เลยตรุษจีนนะเขาก็จะไหว้กันเขาเรียกว่าซาแซ
ครับ แปลว่า
ซาแซก็แปลว่าสามอย่างซาก็แปลว่าสามใช่ไหมซาแซก็จะมีเป็ดไก่หมูหรือว่าเป็ดไก่ปลาก็ได้ได้หมดใช
ต่อซา ได้หมดได้หมดครับ
่
แล้วถ้าห้าล่ะครับ
แต่ห้าก็อาจจะเพิ่มไงเป็ดไก่หมูปลาปลาหมึก
เอาอย่างนี้เวลาเลือกไปไหว้เนี่ยเราต้องเลือกยังไงฮะ
แล้วแต่กำลังทรัพย์
กำลังทรัพย์มีเยอะแต่เยอะ
<laughs> แม่นละค่ะ
โดยความเชื่อของชาวจีนที่ใช้เป็ดในการไหว้นั้น เพราะว่าเป็ดหมายถึงสิ่งบริสุทธิ์และความสามารถอันหลากหลาย ส่วนไก่สื่อถึงความขยันขันแข็งและความก้าวหน้าในการงาน ส่วนปลาและหมูมีความหมายเหมือนกันครับ ก็คือเหลือกินเหลือใช้และความอุดมสมบูรณ์ด้วย เลือกหมูเห็ดเป็ดไก่เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยการเลือกผลไม้กันนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยบนโต๊ะไหว้ก็คือส้มมหามงคลสีทองแบบนี้ครับ
คำว่าส้มเนี่ยก็คือเอ่อแทนกับคำว่ามีความหมายว่ามีโชคลาภมีความเป็นสิริมงคลมีเงินทองร่ำรวย
อ๋อเท่านั้นเลย อ่า
ส้มสารพัดส้มก็ได้หมด
ส้มอะไรก็ได้ นอกจากผลไม้มงคลต่างๆแล้วนะครับ ขนมหวานก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันครับ ซึ่งขนมที่แต่ละครอบครัวเลือกนำมาไหว้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมเทียน ขนมเข่ง ขนมถ้วยฟู หรือขนมที่มีความหมายมงคลที่เราพอจะคุ้นๆกันอยู่บ้างครับ
ขนมเข่งมีความหวานนะ
อ่า ครับ
แล้วก็มีสแตมป์ด้วยส
ไอ้ทำไมต้องสแตมป์อ่ะ
แตมป์ด้วยสีแดง เพราะว่าถ้าเป็นขาวๆเฉยๆเนี่ย
ครับ
คนจีนก็จะไม่ค่อยนิยมนี่ขนมเทียน
ขนมเทียนนี่ก็ก็แน่นอนล่ะ
ใช่
เราคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้ว
ขนมเทียนก็มีไส้นะ ทั้งไส้หวานไส้เค็ม แล้วแต่ชอบ
โอ้
แต่ขนมเทียนเนี่ยดูรูปร่างเขาบอกว่าเหมือนเจดีย์ใช่ไหมเขาก็เลยเอามา
นี่ไง
แทนแทนแทนสิ่งที่เรียกว่ามงคลอะไรอย่างนี้ค่ะพอถึงเมื่อตรุษจีนเนี่ยถึงการที่เวลาที่เราจะแสดงความเป็นความกตัญญูต่อบรรพบุรุษหรือเทพเจ้า
นี่นะเป็นมงคลอ๋อ ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคัดสิ่งที่เราเลือกสรรควรจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
โอ้ ดูวิธีจับจ่ายซื้อของไปแล้ว อีกสองวันวันตรุษละ
ใช่
อวยพรคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าครับ
ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของคนคนจีนนะ
คนจีนนะคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ
ค่ะ เนื่องในวันปีใหม่วันนี้นะคะ ก็ต้องขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อายุยืนนาน แล้วก็คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองนะคะ แล้วก็ซิงเจียอยู่อี
ซินนี่หัวใจอังเปาตัวตัวกาย
ซินนี่ฮวดไช้ค่ะ
วันนี้อาหมวยอาตีลาแล้วครับผมขอบคุณพี่ตวงด้วย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ